เลขอีหยังเนาะเขาเจ้าได้เป็นร้อยล้าน
เอา เอาเจ้าคิดเพิ่งซื้อสามร้อยได้ล้านห้า
เจ๊บ่อยากเว้าแรงซื่อ
อืม
ปอ
โอ้แต่ว่าบ่แม่นเจ๊ถูก
บอยข่อยยังไดข่อยเศร้าซื้อเลขแล้ว
โอ
ข่อยบ่ซื้อเลข้โดนแล้ว
ป๊าด
มาได้จากที่นี่ใช่ไหมครับเจ๊โอ้ขนลุกเลยครับ
แม่นเอากระรถไหลตามกันนั่นแหม
โอ
ป๊าดโธ่
้
รถแหมรถจอดไว้ซื้อๆสองคันไหลตามกันเขามานี่เขารถเขามีสองคันเขาเลยจอดไว้พุ่นคันหนึ่งนั่นอยู่หัวหินพุ่น
ป๊าด
ครับ
อ่า
อยู่หัวหิน
คอยนี่ สร้างบายสีน้ำเจ้าประจำอีนั่งเจ้าประจำเขาไปอันญี่ปุ่น
เขาบ่อยู่
ครับ
เขาเขาว่าให้หนูสร้างเจ้าไม่ให้บ่ปากเจ้าของนี่ละบ่คะนะ
อ่า
อืม
จังไดจังคิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดเอาเองไม่เฮ็ดเอาเองได้พาผู้เฒ่าผู้แก่น้ำบ้านนี่ละเฮ็ดกะบืนเฮ็ดอยู่นี่ล่ะกะอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะพาผู้เฒ่าเฮ็ดเฮ็ดเอาเองนั่นแม่นอันนี้ล่ะ
โอ้อันนี้นี่ๆๆๆเอาคือเฮ็ด
อันนี้ล่ะอัน
เออ
งามอยู่
ข่อยเฮ็ดเองนั่น
เออ
เออ
เจ๊เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
เอาคือว่าเฮ็ดบ่เป็นคืองามแท้
พาผู้เฒ่าเฮ็ดแต่ละมันงามหม่องใดล่ะบาดนี้มันบ่งามจักเม็ด
<laughs>
<laughs>
เออบัดที่นี่พี่อันเข้าเจ้าเฮ็ดนิ้วสวยอุลูดอิดลีดแล้วก็อันอยู่ปูผุนเข้าเจ้าเฮ็ด
เออ
อื
อ
ม
เข้าเจ้าเฮ็ดมันงามไปแต่นิ้วเบิ่งของข่อยในนิ้วมาลกโป๊กเป๊ก
ืม <laughs> ถือว่าครั้งแรกถือว่าใช้ได้ล่ะค่ะเจ๊
ข้างแรก แต่ว่าถอดใจเหรอเด้อันที่สองนั่นเป็นเป็นถอยถอยแล้วจังใดอยู่ดีๆเข้าเจ้ามามาแล้วว่ามาแม่ลูกสิเฮ็ดซอยพะนะบัดเฮ็ดเขาหลดเป็นเสี้ยนบายสี
ค่ะ อืม โอ
อืม้เป็นแม่บายสี
จังหวะ
เขาเป็น
เลย
พอดี
เสี้ยนบายสีมาก็อยากคือของเจ้าของออกเบิดคันบ่เกรงใจเขาน่ะอยากคืออันนี้ออกให้เขาเฮ็ดให้ไม่เบิดปุ่น
เออ
เออจังไดจังงามเว้ยสวยเยเสียอยู่นิ้วงามไปแต่ผู้หันหลอดหันนิ้วให้พี่
เออ แต่ว่าปานี่คือเขาถอย
ครับ
ปาฏิหาริย์นี่คือเออเขามาย้อนว่ามีผู้ไปเอิ้น
รถตามกัน
อืม
เออ
เขามาว่าเขาฝันว่าผู้เฒ่าไปเอิ้นให้มานี่พะนะเขาได้ยินข่าวแต่โดนแล้วมองนี่เขารู้จักแต่โดนแล้วเขาได้ยินแต่โดนแล้ว
อืม บ่แม่นปู่เราไปเอิ้นบ่เจ๊
หญ้าตัว
ย่าบ่
เป็นผู้หญิงแหม
เป็นผู้หญิง
อืม
เป็นนาคอยนี่แต่ว่าแห่งเฒ่าเขาว่าเป็นนาคอยคักๆนาแม่คักๆเขี้ยวหมากปากแดงอันคล้องน้ำหมากไหลลงน้ำหนีแดงจึ้งครึงอยู่เขาว่า
อืม โอ้
ไปหาเขาบอกว่าพาเมียบ้านเนี่ยพะนะ
อืม
เขาว่าบ้านอยู่ไสบ้านอยู่บ้านทะลีอยู่หัวสะพานอยู่ริมเปล่า
ป๊าดกับบ้านเจ๊คักคัก
เอา ลู่มองอยู่คือบ่เมียเอาเองเขาว่านั่น
เออ
ลู่มองปานนั่นคือบ่เมียเอาเองเมียบ่ได้เมียบ่ถือไปส่งแน่พะนะเพราะเขาสิได้มา
อย่าลืมบ้านเลขที่เด้
เฮ้ยบ้านเลขที่เท่าใดล่ะเจ๊
อย่าลืมบ้านเลขที่นะเจ๊
หนึ่งหกแปด
นั่นแหละครับอย่าลืม
เออ
นั่น
นะครับผม
หนึ่งหกแปดบ้านเลขที่
เกือบลืม
มาส่งบ้าน
อืม
ตรงกับทะเบียนรถหนึ่งแปดเลยนะ
แหน่ว่าแหม
แมน
โอ้ยขนลุกครับผม
บัดนี้ รถเขาถอยตำกัน
อืม เขามีรถสองคันผู้มาน่ะผู้เฮ็ดบายสีบ่มีรถแต่อีนางมีรถก็ไปเข้าฝันมัน
อืม อืม อืม
ให้มันพาผู้เฮ็ดบายสีนี่มาคุณเจ้าคิดเบิ่งมันสามกระทอดสองกระทอดคุณ
เออ
ป๊าด
เออ ไปฝันให้อีนางมีรถนั่นไปเข้าฝัน
ไปฝันตรงกันคักแท้
เออ ไปฝันว่าให้มานี่นั่นมันจังค่อยได้ไปส่วนผู้เฮ็ดบายสีนั่นมาพามา
อืม
ผู้เฮ็ดบายสีบ่มีรถเราก็บ่รู้สิมาจังไดเพราะว่าเราบ่มีรถ
ครับ
อยู่ดีๆอีมีรถก็ไปส่วน
อ่า
ว่าให้มานี่ถ้าอีนางมีรถนั่นมันมีสองคันมันเลยเอาคันหนึ่งจอดไว้โน่นสะอาด
ครับผม
คันหนึ่งมันขี่มานี่
อ่า
มันมามันก็มานอนมันเฮ็ดบายสีบ่เป็นมันเลยมานอนเฝ้าหมู่
อืม
มันก็เที่ยวเว้าความฝันมันนั่นน่ะว่ามันฝันว่าจังสันจังสี่ผู้เฒ่าไปหาเพิ่นบอกให้ข่อยไปน้ำเด้เพิ่นบอกให้ข่อยไปใกล้ๆน้ำให้ข่อยลงน้ำว่าซั่นข่อยบ่ลงเด้อข่อยย้านมันว่าเป่าแล้วมันก็นอนหลับเฝ้ากันบักเบงเขาอยู่นี่
อืม ครับ อืม ครับ
มันนอนโทรศัพท์มาปลุกมันขึ้นว่ารถเขาไหลตามรถมัน
เออ
รถกระจอดขั้นไหลตามนั่นเขากระจอดอยู่ดีๆรถมันกระจอดไหลตามกัน
อื
อืม
ก็เลยถามทะเบียนรถมันก็เลยว่าห้าแปดหนึ่งแปดย่ำมือแรงมากอะ
ม ห้าแปดหนึ่งแปด
เออย่ำมือแรงมากอะตึมเลยซุ่มแก้บนนั่น
อ่า
ได้กับเขาเลยวันไปก่อนล่ะ
โอ้ ยแปดหนึ่งแปดได้สามตัวผู้แก้บนนั่น
เด็กไงเฮาสิมาบ่ฮะ
ได้สามตัวได้สองตัว
มาคือเก่าเนาะ
เออข่อยก็บ่รู้ดอกว่ามันออกทั้งสี่ตัวจนมามีผู้โทรมาเจ้
อืม
แม่ว่าซั่นลูกถือเลขสี่ตัวว่าซั่น
อืม
เลขอีหยังล่ะล่างสี่ตัวว่าซั่นข่อยก็บ่ใครซื้อเลขดอกเดียวนี่ข่อยบ่ใครลำน้ำเลขแล้ว
ครับ
จักเป็นจังใดเป็นข้านซื้อเลข
อืม อย่าลืมทะเบียนบ้านเด้อ
อืมถ้าอย่าลืมทะเบียนบ้านนะเขาให้มาบ้านอะไรนะครับ
เออหนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
อ่ามันกับมีหนึ่งมีแปด
อ่ามีหนึ่งมีแปดเหมือนกัน
คือกัน อ่าออกสี่ตัวเลยทะเบียนรถเพิ่นยามมื้อแลงให้ว่าถือกันจนว่าเฮ่จน
<laughs> ถือกันหลายอะครับเนาะ
ถือสามตัวเนาะแปดหนึ่งแปดมาให้ตรงๆเลยนี่แปดหนึ่งแปดแล้วไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งห้าแปดหนึ่งแปด
อืม ห้าแปดหนึ่งแปด
ผู้ซื้อสี่ตัวมันเขาไปซื้อหมองจังไดซื้อเลขสี่ตัวนี่ถือเลขสี่ตัวพะนะ
อืมครับ
ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับหัวแต่มีเรื่องนี้เรื่องเดียวงวดนี้
งวดงวดนี้ใช่ไหมครับปาปาฏิหาริย์เนี่ยฮะงวดที่แล้วก็เอ่อที่
ค่ะ คนแมน
เบอร์สาม
ห้องเบอร์สามปาฏิหาริย์งวดที่แล้ว
ครับ อืม
ปาฏิหาริย์งวดนี้คือยาไปเอิ้นเพิ่นมาเฮ็ดบายสีให้ข่อย
โอ
อื้มคือว่าชวนมากกันปาฏิหาริย์นี่เป๊ะเลยเด้
ใช่ใช่
แมนค่ะ
งวดที่แล้วก็ท่วงเก้อยู่
ค่ะ
หันบ่มีเบอร์ห้องเนาะมื้อนั้นเนาะ
มีแต่สามอย่างเดียว
มีมีเจ้าก็ถามอยู่เออเจ้า
มีสามอย่างเดียวห้องที่สาม
มันมีผู้อันแสดงความคิดเห็นมานั่นให้ถามเบอร์ห้องแน่เจ้าก็ได้
ครับ
อืม
เว้าข่อยก็ได้เว้าออกอยู่ว่าห้องเบอร์สาม
ห้องเบอร์สาม
อืม
อืม
เขาเราเอาศูนย์ใส่
เจ้าโทรมาสัมภาษณ์ข่อยเจ้าก็ถามเบอร์ห้องเจ้าโบเจ้าถามอยู่แมนเจ้าก็
แม่นบ่ ก็ว่าสามตัวเดียว
เออถามว่าห้องเบอร์ใดล่ะเจ้ห้องเบอร์สามว่าซั่น
เขาเลยเอาศูนย์ใส่ข้างหน้า
เออ
เขาก็เอาศูนย์ใส่
เนาะ
แต่เฮาบ่ได้ใส่
อืม
<laughs> เฮาบ่จักใส่
เออ มันมีช่องหนึ่งตัวมาทายแห่งบอกหมู่ผมตัวให้เอาศูนย์ใส่เพราะว่าเป็นเลขสามตัวเดียวก็บ่ถือเจ้าของ
โอ้ แล้วบัดนี้อันงวดนี้นี่ทะเบียนรถบ่เจ้ว่าในความคือปาฏิหาริย์เพิ่นนี่หรือสิเป็นทะเบียนบ้าน
ในความคิดคันทะเบียนรถคันมันบ่ออกไปแล้วมาออกให้คักให้แน่แต่ละออกคักออกแน่ก็เลย
จังว่าหรือสิเป็นทะเบียนบ้าน
จักข่อยคิดดิในความคิดข่อยคิดว่าเป็นบ้านเลขที่แม่บายสี
บ่เป็นหยังเจ้คือว่าบ้านเลขที่เพิ่น
ย่าไปเฮียนเพิ่นแหม
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับเจ๊
หกสิบสี่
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 อืม
ว่องไว้โลดเนาะ
โอ
ค่ะ
้
วงหกสี่กับ
ย่าไปเฮียนเพิ่น
กับหนึ่งแปดถามว่าข่อยมักหยังอย่าเอาตัวข่อยมักเด้องวดว่าหันข่อยก็มักบ่ออกข่อยมักทะเบียนรถก็บ่ถือเด้อค่ะ
อืม อ่าหกสี่กับหนึ่งแปด
มันเลขอยู่ในกระดาษอยู่น้ำแผ่นอยู่น้ำสัมภาษณ์นี่ล่ะอยู่น้ำความเว้านี่ล่ะหาลังเทื่อ
แม่นอยู่ครับเจ๊ครับ
อยู่น้ำความเว้านี่ล่ะเพราะว่าตัวข่อยมักมันบ่ออกก็มี
อืม
อย่าถามเอาแต่ตัวข่อยมักบัดนี้มันบ่ออก
เจมักสิบแปดก็หกสี่
อืม อ่างวดนี้ข่อยมักนั่นล่ะสิบแปดกับหกสี่
แต่ว่าเลขอยู่หน้าผากนี่ตัวใดก็เจ
เลขอยู่หน้าผากห้าห้าศูนย์
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
อืมแล้วก็
ไปเสี่ยงก่อน
สี่ห้า
ค่ะ
กับบ้านเลขที่เจเนาะเผื่อ
สี่ห้า
เอฟซีเพิ่นถามเพราะว่าเพิ่นบอกให้มาส่งบ้านเด้
แมนเพื่อ ค่ะเพิ่นบอกให้พามาบ้าน
บอกฮอดหมองอยู่
แมน
บ้านเลขที่หนึ่งหกแปด
เฮือนอยู่หัวสะพาน
มันก็เป็นได้หมดเนาะ
ให้พาเมื่อแน่พากลับบ้านแน่เออพาเมื่อแน่เอาเจ้าหู้หมองอยู่เจ้าคือบ่เมื่อเอาเอง
ค่ะ
เขาถามในฝันน่ะ
อืม
ค่ะ
เมื่อบ่ได้ไปบ่ถือ
โอ
พาไปแน่ไปส่งแน่พะนะ
้ ค่ะ
ไปเอาเขามาเฮ็ดบายสีซอยข่อย เจ้าคิดเบิ่ง
อ่าก็ไปปาฏิหาริย์ได้เด้เนาะ
ให้พากลับบ้าน
กับปาฏิหาริย์บ่ข่อยเฮ็ดบาย
โอ
ปาฏิหาริย์ค่ะ
สีสามมื้อสามคืนบ่แล้วง่วงง่วงง่วงอยู่นั่น
้ ทั้งที่เขาไม่เคยมาใช่ไหมเจ๊
เขาบ่เคยมา
โอ้
อืม
แล้วเขาก็บ่แม่นมื้อที่เขาสิมา
โอ้ครับผม
นั่นล่ะ
มันก็บ่แม่นมื้อสิมาคือว่า
มันบ่แม่นมื้อสิมามันบ่แม่นมื้อวันโกนมันบ่แม่นมื้อวันพระ
มันแม่นวันพระ
ครับ
อืม
เออมันเป็นมื้อวันอังคารมื้อนั่น
อืม
ส่วนมากเขาจะมาวันพระกันเนาะมาไหว้เพราะว่า
มาวันโกนมาวันพระคนส่วนใหญ่สิมามื้อจังซั่น
อ่า เพราะว่าเจ้พาไหว้เด้
อืม แม่นข่อยพาไหว้คันมื้อผู้ใดอยากย่านพ่อคนย่านพ่อกล้องกะมาวันธรรมดาข่อยก็บ่ได้พาไหว้ข่อยก็ปล่อยเขาเจ้าไหว้เอาเอง
เขาเจ้าไหว้เอง
ครับ
ค่ะผู้ใด
เขามาวัน
แต่ถ้ามา
อยาก
โกน
ถ้ามาวันพระนี่เจอกล้องเลย
ให้ข่อย แม่นผู้ใดอยากให้ข่อยพาไหว้ก็ให้มาวันพระผู้ใดอยากมาใส่บาตรนำก็ให้มาวันโกนมานอนอยู่พี่
โอ้ครับ
อืมมานอนใส่บาตร
ตื่นขึ้นมานอนใส่บาตร
ครับผม
เออแนวกินแนวอยากบ่ได้ซื้อได้หาดอกข่อยเตรียมไว้ให้เบิดแล้ว
อื
นอนก็บ่ได้เสียเงินคันบ่นอนห้องแอร์นั่น
ม แต่ว่าคันมักมานำปาฏิหาริย์ปู่เด้ คือจั่งอั่นงวดกุญแจโยกเองเนาะ
แม่น ทุกอย่างนั่นล่ะแต่ไหค่ำพุ่น
ใช่ครับ
แต่ไหค่ำพุ่นข้อยก็บ่ได้ฝันก็มีคนมาฮ้องบอกสะลืม
เออ
เออ
สะลือจักหลับจักตื่นนั่นแต่ไหค่ำพุ่นมา
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมของเจ้ร้านกาแฟนะครับ
ก็เลย คิดได้แล้ว
เอฟ ซี ครับผม ปาฏิหาริย์นะฮะ
เพราะว่า
ห้าแปดหนึ่งแปดนะครับผม นี่ครับรถถอยชนกันนะครับ
อันนี้ผู้ยุ
แล้วก็บ้านเลขที่
แค่ที่ไล่อหย่างสุดเลย
หกสิบสี่ แล้วก็หนึ่งหกแปดนะครับผม เจ๊บอกว่าถ้าเกิดปาฏิหาริย์ในส่วนมากจะเข้าเป๊ะๆเลยนะครับ
ได้ เก้า
เอายังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านลองพิจารณาดูนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ